สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะ ยังอยู่ที่วัดท่าสะแบงเหมือนเดิมนะคะ โอ้อันนี้ขายไอ้ยังบักทั่วดิน หมากทั่วดินก็มีขายพี่น้อง อ่ะ เข้าไปเด่นน้ำพีน้ำนองทักทายเพิ่นแหน่จักหน่อย คุณแม่หวัดดีจ้า มาแต่ใสจ้าแม่
อาจจะทางเสพุ่นละ
ฮะเสรภูมิบ่ โอ้เสรภูมิมาหลายอยู่เนาะแม่เนาะ ส่วนมากไทเฮาก็บ่แม่นมาหมดจังหวัดเพิ่นบ่เนี่ย
มา
ฮะ ฮะ มาหมดบ้านติ พี่แม่อยู่บ้านใด
ก็ตะลม
บ่ มาดนละไป
ถึงมาหอดนี่
เอาเจ้าใครอยู่เนาะเจ้าบ่ได้นอนคืนคือกระเจ้าเนาะ <laughs> นอนอยู่เฮือนเจ้าสำบายเด้ บาง
บ่แม่นยามมื้อเช้าก็พากันไปใส่บาตรเนาะ
ไปใส่บาตรวันพระ
โอ
ใส่บาตร้แล้วก็เราก็มา
จ้าจ้า
จ้า
กะสิเอาของดีเนาะวันนี้เนาะ โอ้ข่อยก็มาแต่เด็กอยู่พี่น้องเอ้ย4-5 ทุ่มมัน <laughs> หน้าข่อยเหลี่ยมมากๆอยู่
ไปใส่บาตร
<laughs> จ้า
อยู่บ้าน
บ่ ถึกเลขบ่แม่งวดน้องหันหมานบ่
อยู่เขาให้เครื่องนึง
ฮะ เอ้าเจ้าถืออยู่ติ
28แล้วเขาให้จะบาท40บ่
40
ก็ได้เลข28แม่ ได้มาใส่
ก็เลขวันเกิด
บอกแน่เป็นหยังได้ตัวดีก็ได้
ก็เลขวันเกิดนะ
เลขวันเกิดไผ
เจ้าอยู่หัวเด้
โอ้ แต่ว่าก็มีคนถือหลายอยู่เด้เนาะ
เป็นใจบ่เตะ
ฮะ
ใจเครื่องเดียว
ถ้าแม่นว่าเป็นเลขอันมงคลนะก็มีแต่ใจบ่เต็มจักเถื่อ จักเพิ่นล็อกอีหยังกระดอกกระเดียเนาะ
จะพอกินของเราอยู่
นั่นน่ะค่ะ งวดนี้เด้
กินสมกินเจ้า วันนี้เด้
งวดนี้มีเลขอยู่บ่แม่บอก FC เลยเนี่ย เจ้าบอกว่า28เจ้าถึงเนาะวังหัน งวดนี้ฝันดีบ่
โอ้ย ดี บ่ฝันแล้วบัดนี้บ่ทันได้ฝันอยู่
แน่
เมื่อไหร่
ตัวใดเนาะบัดนี้เอ้าคิด
ก็ไปวัดอันนั้นมาได้เลข56
วัดอีหยังจ้า
มื้อวานเราก็ไปเก้า
วัดอันไปไหว้
เราไปเก้าวัด
ขอขมา
ไปขอ
อ๋อไปทำบุญเก้าวัดบ่
จ้ามื้อวานนี่ อายุ50
ฮะ
แต่ว่ามันออกห้าน้อยแล้วบ่ซื้อมาหอดออกเลย
อ่า
พอถึงบ่
เฮามาเก้า
ว่าสิซื้อบ่ทันเด้
อ๋อออกไปแล้วเจ้าซื้อบ่ทันมันสิออกเลขใหญ่ <laughs> มันสิออกเลขใหญ่วันนี้ ถ้าแม่นว่าซื้อห้าน้อยก็ถือ
ซื้อ
เลขเล่าเด้
เลขล่างบ่ค่อยซื้อ
อ๋อเจ้าเล่นน้อยกับไทยบ่
โดนๆเที่ย
นานที
ห้าน้อยมันเกิดรู้บ่ได้เด้หมดหน้าเด้
มาโอ้
ฮานอยหอยนาแหม
หาโอ้ก็บอกถือเลย บ่แม่นว่าอันขายให้ขายหน้าซื้อโลดบ่แม่นเลยเนาะ
บ่แม่นบ่ไหว
นะคะ เราต้องมีสติเนาะค่ะเนาะ
คันยามเฮาไปจังอันจังฝันจังสิจังสิซื้อ
คือเฮา จ้า
กับยามเฮาไป
จ้า
ทำบุญกันมาเฮา
เออ ก็ต้องเบิ่งเนาะ
จ้ะ
ต้องเฮ็ดบุญซะก่อนแม่นบ่ จังสิมีโชค สรุปแล้วไปเฮ็ดบุญจักวัดก่อ9วัดมาแล้ว บัดนี้ถ้าแม่นว่างวดที่แล้วนี่82เนาะแม่เนาะ ถ้าแม่นว่างวดนี้เอาเลขรัฐบาลแม่ชอบตัวใดก็
ก็สิซื้อ56นี่แหล้ว กับ 29
5665 5665
บ่มี มันละมันบ่มี ลอตเตอรี่บ่มี ซื้อ
ฮะ
ก็ซื้อนายก 31ซื้อไปกัน
บ่
ประมาณว่า
5665กับ29เคยถึงต่อกันบ่ เคยถึงเลขต่อกันบ่
แม่บ่ค่อยถูกเด้แต่ว่าแม่หันเก่งแล้วมันมักออกก่อน
อ๋อ เก่งนี่เขา บอกคนอื่นนี่ถึก ให้ซื้อนี่ซื้อน้อย โอ้นักกีฬาเก่ง <laughs> นักกีฬาเก่งเลขกันเลย แต่ว่าบางคนคันเฮาเก่งให้เขาว่าเจ้าเก่งถือก็ตามเจ้าเด้
เขาเจ้ามักมาถามเขาเจ้ามักมา
มีคนตามมานี่ มีคนตามมานี่
เขาเจ้ามักมาถามแม่ว่า ตีเลขให้แหน่
อ๋อ ถ้าแม่นตีให้ยามใดออกยามนั้นตี
เขาเจ้า ตีเขาเจ้าถืออยู่แต่ว่าเจ้าของผันบ่ซื้อนำ
บ่ อ๋อ เอาตีให้ FC แล้วเด้อพี่น้อง FC มาเบิ่งเพิ่นตีให้แล้ว ถ้ามากก็ซื้อนำเนาะแม่เนาะ
จ้า
6556บ่ กับอีหยังก็
29
2992เอาเทิงเอาล่างบ่นี่ เอาเทิงบนเทิงล่างบ่ ให้ไปกลับบ่ อ่ะอย่าลืมไปกลับด้วยติ ฝันเด้บ่ฝันบ่
ฝันอัน นี่บ่ค่อยฝัน
ฮะ
บ่ค่อยฝัน
บ่ค่อยฝันเนาะ อ่ะให้โชคให้มาเด้อ FC ผู้ใดมาเบิ่งกันนะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะโอ้ยเจ็บเข่าพี่น้อง ลุกได้บ่บาดนี่ สิล้มทับเพิ่นได้บาดนี่ ขอบคุณนะคะอ่ะอยู่เด็กพี่แห้งขารับเอาเหรียญบาดนี่ โชคให้มานสุขุสุขคน ท่านผู้ชมนะคะใครเข้ามานะคะก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนทุกท่านนะคะ นี่ พี่น้องนะคะ ใครเข้ามาขอพรเด้อสาธุสาธุสาธุ อยู่วัดท่าสะแบงพี่น้อง แอดกะ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ถามเบิ่งว่า ผู้ใดมัก ตัวเลขโชคลาภกะ ถามเบิ่ง เวลาเขาไปเฮ็ดคลิปบางคนก็จะว่าโอ้ย หลายตัว หลายตัวก็คือต้องเอาตัวเฉพาะที่เฮามักเลยพี่น้อง ป้าทางผีนอนเอเลดแล้ว มันร้อนมันร้อนนะคะ มันฮ้อน ฮะ เดี๋ยวถามคุณพ่อก่อน พ่อสวัสดีจ้ามาแต่ไหนคุณพ่อ
ผมมา
ฮะ
จากท่าสะแบงนี่แหละครับ
อ๋อพ่ออยู่ท่าสะแบง
ครับผม
ไอ้พ่อคือเว้าไทยท่าสะแบงคนอีสานเนี่ย
หนูเล่านะ
นี่อยู่ท่าสะแบงนี่ละ
อ๋อเจ้า อ๋อเจ้าเว้า เออเว้าเล่าแล้วเว้าเล่าได้อยู่พี่น้องคนอีสาน
เขาช่องไหนเขาช่องไหน
ถ่ายวิดีโอบ่
อาถ่ายบรรยากาศให้ FC เบิ่งพ่อ
เจ๊
มาเพิ่นมาหยังหลายคนแท้
เจ้าคนก็มา
มาหยังพ่อ
ทำบุญทำหยังก็
จ้า
ทำบุญแล้วก็สิย่างเลาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่
จ้า
ครับ
เบิ่งบรรยากาศในวัด
ครับผม
เบิ่งบารมีปู่ เบิ่งบารมีของอาจารย์เนาะ
เสียนี่ก็เอาเพิ่นนั่นล่ะเสียเพิ่น
ฮะ
เสียกับบูชาน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
ใส่ใส่ใส่เบิ่ง เอาหน้าเพิ่นชัดๆดู โอ้ค่ะพ่อบารมี
ไม่ใช่จ้ะ
บูชาว่าน 200
ประพัฒสุโรนะคะก็คือพระอาจารย์ต้อม
190 199บาทมันบ่เอาเพิ่นบ่ทอน
เจ๊
ค่ะ
ให้ทำบุญไปเลย
ไม่ต้องเอา
บ่
ทอนนั่นไปเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
พ่ออยู่นี่เคยมากราบเพิ่นจักเทื่อแล้ว
เฮ้ยผมมาอยู่เรื่อย รถผมก็มาเจอน้ำเพิ่น
อ๋ออีพ่อมาเจิม
เจิมรถ
หมายสิบ่ถึงเลขซะบ่เจิมรถ
เจิมก็มันก็ออกวังเลย41
อ๋อออก
1 1440
ค่ะ ออกไปแล้วออกไปแล้ว
กลับออกไปแล้วบ่ได้ซื้อ
แน่บ่ได้ซื้อซ้ำ
บ่ได้ตาม
บ่ถือซ้ำ
หมู่มาเจิมซื้อแต่ตอนมาออก
งวดนี้เด้อีพ่ออีแม่ชอบตัวใดแม่
ที่หลัง
งวดนี้ชื่อชอบ79
แน่ โอ้ยหนูได้ยินว่าแววอยู่เด้อ 79
ขึ้น ฝันว่าได้เกี่ยวเขาขึ้นฝันได้เกี่ยวเขามาขึ้น
เจ็ดต่อมาจากไหนยาย
อีแม่บ่ฝัน ฝันว่า
ว่าอยู่เกษตรเนี่ยอยู่บ้านหนองบัวอำเภอเกษตร
จ้าแม่
เห็นมือเพิ่นมาก็มาน้ำเพิ่น
อ๋อมาไกลอยู่เพิ่นก็เสีย
อ๋อเห็นเพิ่นมากก็มาน้ำเพิ่น
มา แม่เพิ่นเอิ้นมา
ถ้าแม่นว่าอัน
ตื่นแต่ตี 3พุ่นน่ะ
อีแม่น่ะซ้ำกันกับหนูล่ะหนูอยู่กาฬสินธุ์
จ้า ตื่นแต่ตี 3 เจ้
จ้าแม่
ตื่นแต่ตี 3
โอ้ตัวเลขนั่นให้เอาอัน7997ตีแม่ มาแต่ใส่เลขแม่
ชอบฝันว่าเกี่ยวเขา
ฝันว่าได้เกี่ยวข้าว
ฝันว่าได้เกี่ยวเขาขึ้น
มันเกี่ยวหยังกับ79แม่ แปลบอกมันแปลออกมาบอกค่ะ
เกี่ยวกับมันเจ็ด
อ๋อเกี่ยว
เขากับมันเก้า
เขามันเก้าเกี่ยวมันเจ็ด
เกี่ยวนี่แปลว่า7ข้าวนี่แปลว่า9ติ
จ้าจ้าจ้า
ก็เลยตีเป็น 79
เออย่าแล้วตี
จ้า
เจ้าเคยตีแม่นบ่แม่
เออ
ถือเลขชื่องวด
เฮ้าผู้บอกเป็นตะคักเถอะหวาน
ฮะ
ว่าหันถือเลขถือลอตเตอรี่สามตัว
<laughs> แนวมันมัก ฮะ
สามตัวก็เลย8,000
เออ
สองใบ
เราจะตีเลขเป็น
เอาอีแม่คือเก่งแท้ตีเลข
79มันมา
ถึงสุงวดว่าซั่น
งวดนี้ว่ามัน79 น่ะ
79 79 ก็7
อ๋อ
4เลย
จดพอจดไว้เฮา
ก็เจอแล้วผมจำได้อยู่
อ๋อจำอะไรอยู่
จำได้อยู่ 79 79
ตัวเดียวบ่แม่ บ่เอาหลายตัว
บ่
ถือเลขมาจากงวด
เทียซื้อ9009 5005
แต่ผู้เฒ่าเก่าคุณตีแม่นนี่
ค่ะ
อายุจักปีระยะเจ้า
75
ให้หนูนึกว่ามานำกันได้เดี๋ยวนี้
ว่าคนละบ้าน
บ่ ผมคนละบ้าน
อ๋อติแม่
เริ่มมานั่ง
อ๋อ
ผมนี่ที่ตาเสียแวงเลยบ้านตาเสียแวงไปบ้านบายหน่อย
จ้า จ้า
งวดออกที่สองก็ได้200
จ้าแม่
คนซื้อเลขมันคนมักเลข
มักเลขนักกีฬาเลข
ที่ตามไอ้ยังก็ไอ้แต้มไอ้แป้วไอ้แป้วนั่น
จ้า
ซื้อเลขน้ำไอ้แป้วมาตั้ง 3,000มันได้งวด
ค่ะ อ๋อจ้าแม่
แป้ว095นั่นมันบอก
ค่ะคุณแม่ซื้อหยังจ้า
ซื้อบ้าน ซื้อไม่วาด
แม่วาดแม่วาดคนดวงเฮง
จ้า แม่วาดแซ่โค
นี่วาสนา
อ๋อแม่วาด
แต่ตั้งสี่วาสนาไปเลย
แซ่โคแซ่ แซ่โค
<laughs> ถูกทุกงวดเลยเหรอวะ อันตี
แต่เคยบอกคนว่าได้
จักงวดติดแม่จักงวดติดกันปกติ
มีงวดนี้นะถือหน่อยก็ที่สุดเลยสุเทียไหล200 100 200 100บ่รู้จักเทีย
สุเทือถึงเท่าไหร่
ลอตเตอรี่เขาก็มาบางงวดนี้งวดเดียว
บ่สุเทือถูกหลายนี่หลายปานใด
บ่หลายเป็นเทีย200แค่นั้นล่ะมันก็เฮาเงินหน่อย
อ๋อโอ้ยเฮากะ เล่นหน่อยเนาะแม่เนาะ
แม่นตาละ50 60มันก็ซื้อ2-3เจ้ามันก็ได้100 200
ส่วนมาก เลขตีคือเลขฝัน
เลขฝัน
ฝันเจ้าของนี่ อ๋อคันฝันนี่ตีเอานี่เป๊ะเลยบ่แม่
บางเทียก็ถือบางเทียบ่ถือมันเป็นบางงวด
อ๋อก็มีหลุดบ้างนะคะ
แม่
เป็นงวด
มันเป็นบางงวด
อ่ะสำหรับงวดนี้นะคะฝาก FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมตัวเลขของคุณแม่วาสนาแม่ย้ำตัวเลขให้หน่อย
จ้าจ้าโชคดีเด้อโชคดีโชคดีโชค ดีโชคดี 79 79
7997ไปกับเทิงลางเหรอ นะคะ
บนล่างบอกเพิ่น
79อ่ะ
บนล่างซื้อไปเลยบอกเพิ่น
มันเคยออก
มันเคยออกบนลาง
มันเคยออก79มันเคยออก ข้างบนมาแม่นตี
ที่
นะซื้อบนล่างไปเลยครับ
ล่างเขาบางเทีก็มัก05
ค่ะ
เออ 05 50แค่นั้น
อ๋อ 79ก็ 05ขอบคุณค่ะคุณแม่เฮงๆรวยๆจ้ะคุณแม่วาดเอาให้จะได้คันเลขถือ
แม่น จ้าจะโชคดีโชคดีเด้อจ้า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 
มันจะได้ตามบ่นี่ แม่เธอเลขถือตามได้บ่
เบอร์โทรศัพท์ก็ 083
จ้ะ 083
083 7794
7794
173
173
จ้า
เอาเธอ FC เพิ่นตามนะแม่เนาะ
จ้าจ้า
แม่ขอบคุณหลายๆโชคๆมันๆจ้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะ โอ้ยบารมีปูเพิ่นนะคะพี่น้อง ทางนี้ดมยาดมแล้วคุณ <laughs> ฝากติดตามในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ เฮงๆรวยๆนะคะตอนนี้เวลาเที่ยงพอดีนะคะ แต่ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะ ถ้าผู้ใดอยากบูชาวัตถุมงคลนะคะก็อย่าลืมนะคะ ID ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 S เล็ก T เล็ก 3251 เจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยค่ะ ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สวัสดีค่ะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม